สวัสดีค่ะ ขอเชิญนักเรียนเข้าสู่เนื้อหารายวิชาเคมี ในเรื่องสูตรเคมีนะคะบรรยายโดยคุณครูเบญจวรรณโชติกุล ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจเรื่องสูตรเคมีก่อนนะคะคำว่าสูตรเคมีหมายถึงสูตรที่ใช้แทนธาตุหรือสารประกอบ ซึ่งแบ่งเป็น3ชนิดด้วยกันนั่นก็คือสูตรโมเลกุล สูตรเอมพิริคัล หรือสูตรอย่างง่าย และชนิดที่3ก็คือสูตรโครงสร้าง สูตรโมเลกุลคือสูตรที่บอก2อย่างนะคะ คือ 1 ชนิดของธาตุที่เป็นองค์ประกอบกับ 2 จำนวนอะตอมของธาตุที่เป็นองค์ประกอบ เช่น น้ำ มีสูตรโมเลกุลก็คือ H2O นั่นหมายความว่ามีธาตุองค์ประกอบ2ธาตุคือธาตุไฮโดรเจนและออกซิเจน จำนวนอะตอมของธาตุสังเกตจากเลขที่เขียนห้อยไว้นะคะ เช่นไฮโดรเจนห้อยด้วยเลข2แสดงว่าประกอบด้วยไฮโดรเจน2อะตอม ส่วนออกซิเจนไม่มีเลขห้อยจะหมายถึงมี1อะตอม หรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งมีสูตรโมเลกุลก็คือ H2O2 จากสูตรโมเลกุลบอกว่าประกอบด้วยธาตุ2ธาตุคือไฮโดรเจนและออกซิเจน และประกอบด้วยไฮโดรเจนจำนวน2อะตอม และออกซิเจนจำนวน2อะตอม ต่อไปนะคะ สูตร empirical หรือสูตรอย่างง่าย คือสูตรที่ใช้บอกคล้ายๆกันกับสูตรโมเลกุล แต่จำนวนอะตอมจะเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ เช่น น้ำ สูตรโมเลกุลคือ H2O เช่นเดียวกันตอนนี้สูตร empirical ก็คือ H2O เพราะว่าจำนวนอะตอม 2 ต่อ 1 เป็นอัตราส่วนที่เป็นอย่างต่ำอยู่แล้ว ส่วนสูตรโมเลกุลของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์คือ H2O2 แต่ถ้าเขียนเป็นสูตรอย่างง่าย นั่นก็คือทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ 2 ต่อ 2 ถ้าเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือจะเป็น 1 ต่อ 1 นั่นคือสูตร empirical ของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็จะเป็น HO สูตรที่3นะคะคือสูตรโครงสร้าง สูตรประเภทนี้จะบอกรายละเอียดได้ดีมากกว่าสูตรที่1และสูตรที่2 นั่นคือจะสามารถแสดงพันธะระหว่างธาตุได้ ส่วนเนื้อหาในรายวิชาเคมีนะคะ มีจุดประสงค์หรือผลการเรียนรู้ที่คาดหวังที่นักเรียนจะต้องทำให้ได้ก็คือ นักเรียนจะต้องสามารถคำนวณหาสูตร empirical หรือสูตรโมเลกุลของสารประกอบได้เมื่อกำหนดมวลของธาตุหรือเมื่อกำหนดมวลร้อยละของธาตุมาให้ การหาสูตร empirical มีหลักการดังนี้ ข้อ 1 จะต้องทราบว่าสารประกอบชนิดที่เราจะหาสูตร empirical หรือ สูตรอย่างง่ายว่าประกอบด้วยธาตุใดบ้าง 2. เมื่อทราบว่าประกอบด้วยธาตุใดบ้าง จะต้องทราบว่าธาตุนั้นๆมีมวลอะตอมเท่าใด เช่น ถ้าทราบว่าเป็นธาตุคาร์บอน ก็ต้องทราบมวลอะตอมของคาร์บอนคือ 12 ถ้าทราบว่าเป็นธาตุไฮโดรเจน ก็ต้องทราบมวลอะตอมของไฮโดรเจน นั่นก็คือ 1 ต่อไปขั้นที่ 3 ต้องทราบมวลของแต่ละธาตุ ซึ่งมักจะกำหนดให้ในโจทย์ เช่น อาจจะบอกมาเป็นมวลร้อยละ หรืออาจจะบอกมาเป็นกรัมเลยก็ได้ เมื่อครบทั้ง 3 อย่างนี้แล้วจึงเข้าสู่ขั้นที่ 4 นั่นก็คือ หาออกมาเป็นอัตราส่วนโดยจำนวนโมลอะตอม นั่นก็คือนำมวลที่ได้หารด้วยมวลอะตอมของธาตุ อัตราส่วนที่ได้ออกมาจะเป็นอัตราส่วนโดยโมลอะตอม ซึ่งอัตราส่วนที่ได้จะต้องเป็นอัตราส่วนที่เป็นเลขจำนวนเต็ม และเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ วิธีการทำให้เป็นเลขจำนวนเต็ม เช่น อัตราส่วนจำนวนโมลที่ได้เป็นทศนิยม ถ้าเป็นทศนิยม 0.1 0.2 ให้ปัดทิ้ง แต่ถ้าเป็น 0.8 0.9 ขึ้นไปให้ปัดเป็น 1 แต่ถ้าเป็น 0.3 ถึง 0.7 ปัดไม่ได้ ให้หาตัวเลขจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดมาคูณ แล้วสามารถทำให้มันปัดได้ มาดูตัวอย่างวิธีการหาสูตร empirical นะคะ ข้อที่ 1 กรดชนิดหนึ่งประกอบด้วยธาตุไฮโดรเจน 3.06% ฟอสฟอรัส 31.63% และออกซิเจน 65.31% จงหาสูตรอย่างง่ายของกรดนี้ ดังนั้น 3 ขั้นตอนแรกที่จะต้องทราบก็คือ 1. กรดชนิดนี้มีธาตุองค์ประกอบคือไฮโดรเจน ฟอสฟอรัส และออกซิเจน และอย่างที่ 2 ที่จะต้องทราบไฮโดรเจนมวลอะตอมเท่าใด ฟอสฟอรัสมวลอะตอมเท่าใด และออกซิเจนมวลอะตอมเท่าใด ต่อไปอย่างที่ 3 ที่จะต้องทราบก็คือ มวลของแต่ละธาตุ ซึ่งโจทย์กำหนดให้แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในรูปของมวลร้อยละ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าธาตุไฮโดรเจนมีมวลร้อยละเท่ากับ 3.06 นั่นก็คือหมายความว่าใน 100 กรัมของกรดนี้มีไฮโดรเจนอยู่ 3.06 กรัม มีฟอสฟอรัสอยู่ 31.63 กรัม และมีออกซิเจนอยู่ 65.31 กรัม ดังนั้นเมื่อทราบทั้ง 3 ขั้นตอนจึงมาคำนวณหาสูตรอย่างง่ายได้ตามขั้นตอนต่อไปนี้ บรรทัดแรกนะคะ เริ่มต้นจากเขียนออกมาเป็นอัตราส่วนโดยมวลของธาตุที่เป็นองค์ประกอบ นั่นก็คืออัตราส่วนโดยมวลของไฮโดรเจน ต่อฟอสฟอรัสต่อออกซิเจน นั่นก็คือเท่ากับ 3.06 ต่อ 31.63 ต่อ 3 1 ขั้นต่อไปก็คือหาออกมาเป็นอัตราส่วนโดยโมล นั่นก็คือนำมวลที่ทราบแล้วหารด้วยมวลอะตอมของธาตุ มวลอะตอมของธาตุไฮโดรเจนก็คือ 1 ดังนั้นมวลของไฮโดรเจน 3.06 จึงหารด้วย 1 เช่นเดียวกันมวลของฟอสฟอรัส 31.63 หารด้วยมวลอะตอมของฟอสฟอรัสก็คือ 31 มวลของออกซิเจน 65.31 จึงหารด้วยมวลอะตอมของออกซิเจนก็คือ 16 ผลหารที่ได้จะสังเกตเห็นว่าเป็นเลขทศนิยมยังไม่เป็นจำนวนเต็ม วิธีการทำให้เป็นจำนวนเต็ม ถ้าจุดศูนย์ ก็สามารถปัดทิ้งได้ หรือจะใช้อีกวิธีการหนึ่งก็คือสังเกตว่า ใน 3 จำนวนนี้มีจำนวนไหนน้อยที่สุด ให้เอาจำนวนนั้นหารตลอด เช่นสังเกตตอนนี้ จะเห็นว่าจำนวนที่น้อยที่สุดคือ 1.02 จึงนำจุด02 หารตลอด ดังนั้นเมื่อนำ 1.02 หารตลอดผลหารที่ได้จะเป็นเลขอัตราส่วน จำนวนอัตราส่วนอย่างต่ำที่เป็นเลขจำนวนเต็มนั่นก็คือ 3 ต่อ 1 ต่อ 4 นำอัตราส่วนนี้มาเขียนเป็นสูตรอย่างง่าย เลข 3 คืออัตราส่วนจำนวนโมลอะตอมของไฮโดรเจน เพราะฉะนั้น H ห้อยด้วย 3 เลข 1 คือ อัตราส่วนจำนวนโมลอะตอมของฟอสฟอรัส ดังนั้น P จึงห้อยด้วย 1 แต่ถ้าเป็น 1 เลข 1 จะไม่นิยมเขียนห้อย ต่อไป อัตราส่วนโดยจำนวนโมลอะตอมของออกซิเจนเท่ากับ 4 ดังนั้น O จึงห้อยด้วย 4 เพราะฉะนั้นคำตอบสูตรอย่างง่ายของกรดชนิดนี้ก็คือ H3PO4 นั่นเอง ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เมื่อนำฟอสฟอรัส 9.29 กรัม มาเผาไหม้ จะได้สารประกอบออกไซด์หนัก 21.29 กรัม จงหาสูตรเอมพิริคัลของสารประกอบออกไซด์นี้ นักเรียนจะเห็นว่า ตามขั้นตอน 3 ขั้นตอนเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่ามีธาตุใดเป็นองค์ประกอบ จากโจทย์จะเห็นว่ามีธาตุฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบ และเมื่อนำมาเผาไหม้คำว่าเผาไหม้ก็คือนำมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ดังนั้นจะเห็นแล้วว่าสารประกอบออกไซด์ชนิดนี้มีธาตุองค์ประกอบ 2 ธาตุก็คือฟอสฟอรัสกับออกซิเจน ต่อไปขั้นตอนที่ 2 จะต้องทราบมวลอะตอมของแต่ละธาตุ โจทย์กำหนดให้แล้วนะคะ มวลอะตอมของฟอสฟอรัสเท่ากับ 31 มวลอะตอมของออกซิเจนเท่ากับ 16 ขั้นที่ 3 นั่นก็คือจะต้องทราบมวลของแต่ละธาตุ ตอนนี้โจทย์กำหนดให้แล้วคือมวลของฟอสฟอรัสเท่ากับ 9.29 กรัม แต่ไม่ทราบมวลของออกซิเจน ดังนั้นสามารถหามวลของออกซิเจนได้จากมวลของสารประกอบออกไซด์ จากกฎทรงมวล ดังนั้นเมื่อใช้กฎทรงมวลจะสามารถหามวลของออกซิเจนได้ นั่นก็คือเอามวลของสารประกอบออกไซด์ลบด้วยมวลของฟอสฟอรัส นั่นก็คือ 21.29 ลบ 9.29 กรัม ก็จะได้มวลของออกซิเจนออกมานั่นก็คือเท่ากับ 12 กรัม เมื่อทราบทั้ง 3 ขั้นตอนจึงเข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 นั่นก็คือเขียนมาเป็น อัตราส่วนโดยมวลของฟอสฟอรัสต่อออกซิเจน นั่นก็คือเท่ากับ 9.29 ต่อ 12 ขั้นต่อไปหาออกมาเป็นอัตราส่วนโดยโมลของฟอสฟอรัสต่อออกซิเจน นั่นก็คือนำมวลของแต่ละธาตุหารด้วยมวลอะตอม 9.29 คือมวลของฟอสฟอรัสหารด้วยมวลอะตอมของฟอสฟอรัสก็คือ 31 12 คือมวลของออกซิเจน จึงหารด้วยมวลอะตอมของออกซิเจนคือ 16 ผลหารที่ได้ คืออัตราส่วนโดยมวลอะตอมของแต่ละธาตุ ซึ่งอัตราส่วนจะต้องเป็นเลขจำนวนเต็ม แต่สังเกตว่าตอนนี้ไม่ใช่เลขจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นขั้นตอนก็คือ สังเกตเลขจำนวนที่น้อยที่สุดใน2จำนวนนี้ก็คือ 0.3 นำ 0.3 หารตลอด จะพบว่าเมื่อนำ 0.3 หารตลอดตัวเลขที่ได้ก็ยังคงเป็น เลขที่เป็นทศนิยม ดังนั้นจึงทำขั้นตอนต่อไปก็คือหาตัวเลขจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่คูณแล้วสามารถปัดได้ เรียนอย่าลืมว่าคำว่าปัดได้หมายถึง จุด 0 จุด 1 จุด 2 ให้ปัดทิ้ง จุด 8 จุด 9 ให้ปัดขึ้น ดังนั้นถ้าสังเกตจะเห็นว่า 1 ต่อ 2 2.5 ตัวเลขจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดตอนนี้ที่คูณและปัดได้ก็คือควรจะเป็นเลข 2 นำ 2 มาคูณตลอด ก็จะได้เท่ากับ 2 ต่อ 5 เพราะฉะนั้นสูตรอย่างง่ายหรือสูตร เอมพิริคัล ของสารประกอบออกไซด์นี้ก็คือ P2O5 ตัวอย่างถัดไปนะคะ จงคำนวณหาสูตรอย่างง่ายของสารประกอบต่อไปนี้ ซึ่งมีธาตุองค์ประกอบก็คือ คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน เมื่อรู้ธาตุองค์ประกอบแล้วขั้นตอนต่อไปมวลอะตอมของแต่ละธาตุ โจทย์กำหนดแล้วค่ะ คาร์บอนมวลอะตอม 12 ไฮโดรเจนเท่ากับ 1 ออกซิเจนเท่ากับ 16 ขั้นตอนที่ 3 มวลของแต่ละธาตุ ตอนนี้โจทย์กำหนดให้เป็นมวลร้อยละ จะเห็นว่าประกอบด้วยคาร์บอน 40% หมายความว่าใน 100 กรัมของสารประกอบนี้มีคาร์บอน 40 กรัม มีไฮโดรเจน 6.7 กรัม และออกซิเจน 53.3 กรัม เมื่อครบ 3 ขั้นตอนจึงเริ่มต้น หาสูตรอย่างง่ายได้โดยเขียนเป็น อัตราส่วนโดยมวลของธาตุคาร์บอนต่อไฮโดรเจนต่อออกซิเจน เท่ากับ 40.0 ต่อ 6.7 ต่อ 53.3 ขั้นตอนต่อไปหาออกมาเป็นอัตราส่วนโดยจำนวนโมล นั่นก็คือ 40 กรัมของคาร์บอนหารด้วย 12 6.7 กรัมของไฮโดรเจนหารด้วย 1 53.3 กรัมของออกซิเจนหารด้วย 16 ผลหารที่ได้นะคะตอนนี้คือ 3.33 ต่อ 6.7 ต่อ 3.33 ทำให้เป็นเลขจำนวนเต็ม โดยเอาจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 3.33 หารตลอด และเลขจำนวนเต็มหรืออัตราส่วนที่เป็นเลขจำนวนเต็มที่ได้ตอนนี้ก็คือ 1 ต่อ 2 ต่อ 1 เพราะฉะนั้นสูตรอย่างง่ายของสารประกอบนี้ก็คือ CH2O ตัวอย่างต่อไปนะคะ เพื่อให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้น ให้นักเรียนลองวิเคราะห์เอง ว่าสารประกอบชนิดนี้มีธาตุองค์ประกอบกี่ธาตุ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ธาตุ คือ โพแทสเซียม ไฮโดรเจน ฟอสฟอรัส และออกซิเจน ขั้นตอนต่อไป มวลอะตอมของแต่ละธาตุ K เท่ากับ 39 ไฮโดรเจนเท่ากับ 1 ฟอสฟอรัสเท่ากับ 31 ออกซิเจนเท่ากับ 16 ขั้นที่ 3 มวลของแต่ละธาตุ มวลของโพแทสเซียม 28.7 กรัม ไฮโดรเจน 1.5 กรัม ฟอสฟอรัส 22.8 กรัม และออกซิเจน 47 กรัม จึงเข้าสู่ขั้นตอนการหาสูตรเอมพิริคัลได้ดังนี้ อัตราส่วนโดยมวลของธาตุที่เป็นองค์ประกอบก็คือธาตุ K ต่อธาตุ H ต่อธาตุ P ต่อธาตุ O เท่ากับ 28.7 ต่อ 1.5 ต่อ 22.8 ต่อ 47 ขั้นตอนต่อไปทำให้เป็นอัตราส่วนโดยจำนวนโมลอะตอมนั่นก็คือนำมวลหารด้วยมวลอะตอม 28.7 หารด้วย 39 1.5 หารด้วย 1 22.8 หารด้วย 31 47 หารด้วย 16 ผลหารที่ได้ จะมีค่าเท่ากับ 0.74 ต่อ 1.5 ต่อ 0.74 ต่อ 2.94 พิจารณาแล้วพบว่าจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 0.74 จึงนำ 0.74 หารตลอด ผลหารที่ได้ก็คือ 1 ต่อ 2 ต่อ 1 ต่อ 4 เป็นอัตราส่วนที่เป็นเลขจำนวนเต็มแล้ว ดังนั้นจึงนำมาเขียนเป็นสูตรอย่างง่ายได้คือ K H 2 P O